ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดท่านต้องมีพรลบนะครับพรบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหต,ตุต่อบุคคลนะครับเกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรบจะช่วยท่านได้นะถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แลวเขาถูกาบังคับบังคับอยู่แล้วครับท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรลบถ้ารถท่านไม่ต่อภาษีรถยนต์ท่านไม่มีพรลบคุ้มครองผู้ประสบ ภัยเพราะเกิดอุบัติเหตุเรื่องราวใหญ่โตนะครับเป็นคดีหลายอย่างทั้งคดีจราจรคดีอุบัติเหตุประมาทหรือเลอน,นะครับก็ระวังไว้นิดนึงพรบรปีหนึ่งแปดร้ถึงพันต้นๆก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงสําหรับท่านที่บางคนก็อาจจะไม่ได้พร้อมจะซื้อประกันรถยนต์นะก็ต้องมีพรบรนะ ไม่ว่าท่านจะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดท่านต้องมีพรลบนะครับพรลบในข้อดีของมันคือช่วยในเรื่องเวลาที่เกิดอุบัติเหตุต่อบุคคลนะครับเกิดท่านจะไปชนคนหรือเกิดอุบัติเหตุที่มีการบาดเจ็บคู่กรณีบาดเจ็บแล้วท่านเป็นฝ่ายผิดเนี่ยพรลบจะช่วยท่านได้นะถ้าท่านไม่มีประกันรถยนต์แลวเขาถูกบังคับบังคับอยู่แล้วครับท่านต่อภาษีรถยนต์ท่านถึงจะได้พรลบถ้ารถท่าน